ที่อาจารย์พูดบ่อยครั้งเรื่องคำว่ายุทธศาสตร์ โดยเฉพาะยุทธศาสตร์ของฝ่ายจารีตนะอาจารย์ยังเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์มองในทางยุทธศาสตร์ด้วยซ้ำไม่ไม่เช่นนั้นคงไม่ไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้แต่ว่ามันยังมีคนที่ยังติดติดขิดตะขวงใจกับตัวบุคคลอยู่อย่างเพื่อไทยกับคุณทักษิณเนี่ยยังไม่สามารถจะรับตรงนี้ได้คำถามคือแล้วแล้วไอ้สองดุลนี้ที่มันต่อสู้กันทางฝั่งจารีตเนี่ย ฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะในท้ายที่สุด
ก็มันจะพังหมด <laughs> มันจะพังหมด
เออ
อ่า
ถ้ายังไม่ไปทางเดียวกัน
แต่คนที่ไม่อยากให้พังเนี่ยเขาถึงจะพยายาม เอาใจพรรคเพื่อไทยไว้
เออ
แต่ว่าบางคนไม่สนใจฉันไม่ชอบอย่างนะฉันเกลียด ความเกลียดเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ได้คิดเรื่องอื่น
อืม
ไอ้เกลียดเนี่ยมันหนึ่งเกลียดบุคคล สอง จากใจของตัวเอง แปลว่าไม่ได้ไม่ได้มองภาพรวมไม่ได้คิดแบบยุทธศาสตร์ นะไม่ได้เอาตัวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ส่วนสำคัญของการต่อสู้แต่ยังเอายึดเอาวิธีคิดของตัวเองเป็นหลัก นะ เหมือน
มันก็เลยไม่ราบรื่นอยู่แบบนี้
อ่ายากยาก ยากอาจารย์บอกแล้ว
ที่จะทำให้คนมองเห็นยุทธศาสตร์นี้
หมายถึงว่าคุณทักษิณคุณทักษิณจะไปอาจารย์ก็ไม่ได้เอาใจช่วยฝั่งจารีตนะ
ร่วมกันในฝั่งจารีต คือเข้าใจคือหมายถึงว่าอาจารย์พยายามถอยออกมาแล้วอธิบายปรากฏการณ์ให้เราเห็น
ใช่ใช่ว่า
ว่าไอ้ที่มันเกิดเหตุจุกจิกจุกจิกตรงเนี้ยมันมัน
เพราะเขาไม่เป็นเอกภาพ
มันมาจากอะไร
ไม่เป็นเอกภาพด้านหนึ่งก็คือด้วยความเกลียดชังอีกด้านหนึ่งคือเป็นเรื่องของผลประโยชน์ขัดกัน
มันมีเรื่องผลประโยชน์ด้วย
มันต้องมีเรื่องผลประโยชน์ขัดกันด้วยยกตัวอย่างเช่นพรรคการเมืองระหว่างพรรคการเมือง ก็มีผลประโยชน์ขัดกัน นะหรือว่าสสในพื้นที่อะไรต่างๆทุกคนก็อยากได้เป็นอยากได้สส อยากได้อบจ นะเพราะฉะนั้น พรรคเพื่อไทยกับพรรค ของคุณอนุทินเนี่ยนะภูมิใจไทยเนี่ยยังไงก็ต้องรบกันเพราะว่าสนาม ในพื้นที่เนี่ยสสเขต นะกับพวกอบจ เลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยระบบอุปถัมภ์ในพื้นที่เนี่ยมันยังครองอำนาจอยู่ ดังนั้นเนี่ยประชาชนเขามีหลายมิตินะ มิติของท้องถิ่น เขาก็ยังอาจจะต้องยอมรับระบบอุปถัมภ์
กับตัวบุคคลคนนั้น
อ่าเช่นสสเขตบางทีก็ยังต้องเลือก
ดูเหมือนว่าอาจารย์ก็จะเชื่อที่คุณทักษิณพูดว่าจะอยู่จนครบ อย่างไรก็มีผลประโยชน์ร่วมกันที่จะต้องไปให้ได้มันมันวิเคราะห์อยู่บนฐานอะไรว่า
อาจารย์ไม่ได้เชื่อคุณทักษิณ
คิดว่าสองพรรค
แต่อาจารย์คิดเองได้ นะว่าพวกเขา ไม่มีทางเลือก ทั้งทั้งพรรคสองพรรค ไม่มีทางอื่นที่เลือกที่ดีไปกว่าก็คือ เหมือนกับละครตบจูบกันไปอะไรเงี้ยแล้วก็จนจบ คือละครมันต้องเล่นจนจบแล้วก็ค่อยขึ้นเรื่องใหม่ นะแต่ว่า
มีช่วงพีคช่วงผ่อนช่วง
อ่าใช่แต่หมายความว่าอ่าแล้วมันมันต้องเอาจนจบเรื่องแล้วหลังจากนั้นก็สร้างใหม่นะแล้วก็ดูว่ากันใหม่ผลประโยชน์ทั้งสองข้างเนี่ยก็คือการเป็นรัฐบาล
ช่วงไคลแม็กซ์
มันไม่มีใครมาแลกด้วยเรื่องอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างอื่นก็ให้ตัวแทนหรือว่าให้อ่าเป็นเรื่องว่าว่ากันด้วยเรื่องกฎหมายไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าลึกๆเขาก็อาจจะมีเดียวกันรับกันบ้างนะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผลประโยชน์ร่วมกัน ผลประโยชน์ร่วมกันก็คือ รัฐบาลนี้ต้องอยู่ต่อ นะเพราะอาจารย์เชื่อว่ายังไม่มีใคร ทั้งสองพรรคไม่พร้อมที่จะ ยุบสภาแตกหัก